หาเพื่อนตีบอสทำยังไงในเกมโปเกมอนโก ทุกคนเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับ แถวบ้านยิมไม่มี บอสก็ไม่มี หรือว่าแถวบ้านมียิมนะ แต่ว่าไม่มีใครช่วยตีบอสเลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการแนะนำแอปหาเพื่อนตีบอสครับ ซึ่งจริงๆก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าแอปที่ผมจะสอนก็คืออันที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันหรือก็คือ Pokegenie นั่นเองครับ โดยสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ ให้โหลดเข้ามาในแอปมือถือได้เลยครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใน Pokegenie นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องลิงก์กับ ไอ ดี ในเกมนะครับ หลังจากนั้นให้กรอกข้อมูล ไอ ดี ครับ พวกชื่อตัวละครในเกม รหัสเพื่อน เลเวลของเรา แล้วก็สีของทีมของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดเข้ามาในแอปได้เลยครับ ในแอปก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เริ่มที่กรณีแรกนะครับ กรณีที่ยิมเราก็ไม่มีนะครับ บอสก็ไม่มีแถวบ้านเลย ขั้นแรกนะครับ พอเข้ามาให้เลือกบอสที่เราอยากตีครับ ซึ่งมันก็จะมีรายชื่อบอสอยู่ด้านบนนะครับ เลือกเสร็จให้กด Raid Now ครับ หลังจากนั้นเราจะไปเข้าคิวนะครับ พอถึงคิวเราจะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาครับ ให้ Copy รหัสเพื่อนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้นำรหัสนั้นไป add เพื่อนในเกมครับ แล้วก็กลับมาที่แอป Pokegenie แล้วกด Friend Request Send นะครับ พอคนอื่นๆในห้องทำเหมือนเราเสร็จทุกคนก็จะขึ้นว่า Ready นะครับ แล้วหัวห้องก็จะเริ่มเชิญคนเข้าไปตีบอสครับ แล้วเราก็กลับมาที่เกมครับ แล้วรอกดรับคำเชิญตีบอสจากเพื่อนที่เราเพิ่ง add ไปครับ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการตีไกลนะครับ ก่อนใช้ก็อย่าลืมเตรียมบัตรตีบอสสีม่วงมาด้วยครับ ซึ่งสำหรับกรณีที่หนึ่งนะครับ ยิมไม่มีบอสก็ไม่มีกรณีนี้ต้องใช้แค่บัตรตีไกลเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้บัตรสีเขียวหรือว่าบัตรสีส้มที่เป็นบัตรตีใกล้ใต้ยิมได้นะครับ เพราะว่าวิธีนี้คือเราให้คนอื่นเชิญเราไปตีบอสแถวบ้านเขาครับ ต่อมากรณีที่สองนะครับ คือแถวบ้านเรามียิมครับ มีบอสด้วย แต่ว่าไม่มีคนช่วยตีเลยครับ อย่างแรกเลยครับ ให้เราไปที่หน้าบอสนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอบอสครับ โดยให้ติดรูปบอสด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาที่แอปครับ กดตรงคำว่า Raid พอกดตรงคำว่า Raid เสร็จให้กดไปที่ Host ครับ แล้วก็กด Import ครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกรูปนะครับ ที่เราเพิ่งแคปหน้าบอสมาอัปโหลดขึ้นไปครับ ตัวแอปจะพยายามอ่านหน้าบอสนะครับ ว่าบอสที่เราแคปมาเป็นบอสอะไร และจะตั้งห้องให้เราครับ ซึ่งในกรณีที่มันอ่านไม่ได้นะครับ ให้เราเลือกบอสที่จะให้คนอื่นมาช่วยตีไปครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วห้องเราก็อาจจะต้องมารอคิวนะครับ เพราะอาจจะมีคนอื่นที่ตั้งห้องก่อนเรารอไว้ก่อน พอถึงคิวเรานะครับ คนก็จะเริ่มเข้ามาในห้องเรา แล้วเขาก็จะ add รหัสเพื่อนเราครับ เมื่อทุกคนกด Ready ครบนะครับ ให้กลับไปรับคำขอเพื่อนในเกมครับ พอเรากดรับคำขอที่เพิ่ง add มาเสร็จนะครับ ให้เรารีบไปที่บอสครับ หลังจากนั้นสร้างห้อง สร้างห้องเสร็จก็ให้เชิญเพื่อนที่เพิ่ง add กันมานะครับ พอเรา add พวกเขาเสร็จนะครับ ให้เรากลับไปที่แอปด้วยนะครับ เพื่อที่จะกดว่าเราส่งคำเชิญตีบอสไปให้แล้วนะครับ โดยกดที่ปุ่ม Raid Invitation Send นะครับ พอเรากดเสร็จเราก็อยู่ในห้องบอสครับ รอเขาเข้ามาช่วยกันตีบอสนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะตรงข้ามกับวิธีแรกนะครับ คือเราจะเป็นหัวห้องแทนครับ ซึ่งเราต้องมีบอสที่เราจะตีนะครับ แล้วสามารถกดเข้าไปตีแล้วก็สร้างห้องได้ครับ เราก็สร้างห้องแล้วก็เชิญคนอื่นๆให้ช่วยเข้ามาตีบอสครับ คนที่เข้ามาตีก็คือคนที่เขาอยากใช้บัตรตีไกลเพื่อที่จะล่าบอสตัวนั้นอยู่แล้วครับ โดยวิธีนี้สามารถใช้บัตรตี raid ได้ทุกสีเลยนะครับ สีฟ้า สีส้ม สีเขียว แล้วแต่ว่าบอสที่เราจะให้คนอื่นเข้ามาช่วยตีอยู่ใกล้หรือไกลจากตัวเรานะครับ ซึ่งทั้งสองกรณีแล้วก็แอป Pokegenie สามารถใช้ได้กับบอส mega บอสในตำนานบอส mega หกดาวได้ปกติเลยนะครับ ขอแค่ไข่ใบนั้นสามารถตีไกลได้นะครับ ซึ่งจะใช้ไม่ได้สำหรับกรณีที่เป็นไข่บอส Shadow นะครับ เช่น Shadow Mewtwo หรือว่าไข่บอสสีแดงหรือว่า Elite Raid นะครับ ซึ่งเกมจะป้องกันไม่ให้ไข่สองประเภทนี้ตีไกลได้ครับ ก็หลังจากนี้ขอให้ตีบอสกันอย่างสนุกสนานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ